กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะคะในการอัดฉีดข้อมูลความรู้ดีๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีอีกหนึ่งงานดีๆมาฝากกันก่อน
แน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับ Tomorrow Group
อืม
ตอนนี้เนี่ยในปีนี้เราครบรอบ สิบ ปีแล้ว
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่ สิบ เดือน สิบ มีเขาเรียกเป็นเทศกาลใหญ่เลยนะทีน่าเรียกว่า
เออเออเออ
Five Face ค่ะ
เป็นมหกรรม มหกรรมที่จะรวมเอาสุดยอดวิทยากรระดับชั้นนำของแต่ละห้าวงการ
อืม ถูกต้องนะครับ
มารวมตัวกันอยู่ในงานนั้น
ใช่เราเราต้องการที่จะบอกว่าถ้าคุณต้องการเป็น top สิบ ของแต่ละสาขาอาชีพอะ
ค่ะ
คุณก็ต้องไปเรียนรู้จากคนเก่งเหล่านั้น
ถูก
ซึ่ง ห้า สาขาที่ว่าเป็น Five Face นะครับ ประกอบด้วย
อืม
creativity
ค่ะ
คนต้องการมีความคิดสร้างสรรค์
อา
self improvement คนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง
อา อืม
และแน่นอนในเรื่องของ investment นะครับ เป็นเสน่ห์ของทาง Stock Tomorrow เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนั่นเอง
ค่ะ ใช่
นะครับ แล้วก็ตอนนี้มาแรงมากคือเรื่องของ Tech Startup
อื้อฮื
คนที่อยากมีกิจการตัวเองด้วยความเป็น
อ
Startup นะทำแอปพลิเคชันด้าน
เออ
ไอ ที
ค่ะ
และสุดท้ายครับสุดยอด guest ของเรามาจากสาย Entrepreneur หรือผู้ประกอบการใหญ่
โอ้โฮ ต้องบอกว่าใครที่อยากเป็นทั้ง ห้า สายนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด เพราะว่างานนี้จะมีการรวมตัวกันของเหล่าชั้นนำในแต่ละวงการ มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์และเคล็ดลับดีๆ
ถูกต้อง
ที่จะสร้างทางลัดให้คุณก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จได้อย่างมีความมั่นใจมากขึ้น
แน่นอนนะครับ จากวิทยากรเกือบ ยี่สิบ ชีวิตนะแล้วก็connection
อืม
มากมายที่เจอในงานนะครับ น่าจะช่วยผลักดันให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สามารถเติบโตอย่างก้าวกระโดดไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจนะคะ รีบจับจองไว้เลยตอนนี้เราเปิดให้จองบัตรกันแล้วนะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยช้าเดี๋ยวหมดอดไม่รู้ด้วยนะคะอ่า
ใช่ เพราะอย่างที่บอกว่างานนี้เป็นงานครบรอบ สิบ ปีนะครับ แล้วแฟนคลับของทาง Tomorrow Group เนี่ยมากมายมหาศาลเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ
ใช่ค่ะ
รีบเข้ามาจับจองกันนะ
ถูกต้อง อ่ะแต่ถ้าใครจับจองบอกจับจองแล้วนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้อยาก warm up พี่เป๊กทำยังไง
อ้าว อยากได้ความรู้แบบนี้นะครับ ย่อยง่ายๆเลย ต้องเข้าสู่ช่วง Injection Time โดยหมอกิมนะครับ วันนี้จะมีอะไรมานำเสนอในการพัฒนาตัวเองต้องติดตามกันครับ
ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือช่วง injection time นะครับ ช่วงที่เอาความรู้แบบ low fat มาฉีดกระตุ้นเพื่อย่นระยะเวลาความสำเร็จนะครับ ถ้าวันนี้นะครับ ถ้าถามว่าเทรนด์อะไรที่มันฮิตที่สุดตอนนี้ก็คงไม่พ้นกับว่า เฮ้ย ฉันอยากมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ฉันอยากมีร้อยล้านนะครับ แต่ว่าถ้าไปตามแผงหนังสือเนี่ย วันนี้ยังมีเทรนด์อีกเทรนด์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจ ก็คือเทรนด์ของสตาร์ทอัพนะครับ แล้ววันนี้นะผมอยู่กับพี่แม็กซ์นะครับ คุณธีรชาติก่อตระกูลครับ ผู้ก่อตั้ง Stock Radar ครับผม สวัสดีครับพี่แม็กซ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม พี่แม็กซ์ครับผมสงสัยอย่างหนึ่งสตาร์ทอัพเนี่ยมันต่างจาก เอส เอ็ม อี ยังไงครับ
มาก็ซัดเลยเนาะเอาตรงเลยโอเคได้ สตาร์ทอัพก็คือจริงๆมันก็คือเป็น เอส เอ็ม อี ประเภทหนึ่งอะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราพูดถึง เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะเปิดร้านกาแฟอาจจะ
ครับผม อือฮึ
ทำธุรกิจอาจจะ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารทำเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับแต่สตาร์ทอัพในบ้านเรานะเวลานี้นะครับมันจะเอียงไปทาง tech startup มากกว่าก็คือเป็นด้านแอปด้านเว็บด้านอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ข้อสำคัญที่ต่างกันมากที่สุดเลยคือคำว่า
แนวดิจิตอล
scalability ก็คือการที่มันปั๊มได้มันเติบโตได้อย่างก้าวก้าวกระโดดอะครับผมอันนั้นเป็นจุดสำคัญของสตาร์ทอัพ
ว่าเรียกว่ามันใช่หรือไม่ใช่สตาร์ทอัพ
ก็จริงๆมันก็คงไม่มีหน่วยงานระดับ
อ่าอ่าฮะ
แบบสตาร์ทสมาคมสตาร์ทอัพโลกที่มา
ชี้เป็นชี้ตาย
ชี้เป็นที่ตายว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่แต่จริงๆแล้วมันจะมีลักษณะที่คล้ายๆกันอย่างเช่นถ้างานส่วนใหญ่ถ้าเราทำงานแล้วเกิดขึ้นแล้วจบไปอย่างพวกรับเหมารับจ้างอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะสเกลได้ยาก
ครับผม อ่าฮะ
แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นงานที่ปั๊มได้ทำซ้ำได้ตัวอย่างเช่นของสตาร์ทอัพในโลกที่ คุ้นมือกันอยู่แล้วของทุกคนเนี่ยหนีไม่พ้น Facebook
Facebook
Facebook ก็คือสตาร์ทอัพเนี่ยแหละครับถ้าเขาไปรับจ้างทำเว็บแทนที่เขาจะมาทำเว็บ Facebook เนี่ยเขาก็ทำได้นะ แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่สตาร์ทอัพทันทีอ่า
อืม
พอเขาเริ่มโฟกัสสร้างแบรนด์สร้าง product อะไรเงี้ยครับมันก็จะเริ่มเติบโตขึ้นมีคนใช้เยอะขึ้นมี
ครับ
ฐานแฟนอะไรเงี้ยครับก็จะเริ่มเริ่มสเกลได้ประมาณนั้นครับผม
แล้วถ้าอย่างนี้เราเฮ้ยเราอยากเป็นสตาร์ทอัพแล้วผมอยากเป็นสตาร์ทอัพแล้วจะหาไอเดียยังไงมาทำดีพี่
จริงๆขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับว่าเรามีความสุขที่จะ ทำเรื่องแบบไหนขึ้นอยู่กับว่าเรามี background บางอย่างที่ได้เปรียบคนอื่นแบบไหนในภาษาสตาร์ทอัพเขาจะมีคำหนึ่งเรียกว่า unfair advantage
อ่าฮะ
unfair advantage ก็คืออะไรล่ะที่ทำให้เราได้เปรียบเขาอย่างเยอะมากๆโดยที่ ไม่จำเป็นจะต้อง ไปแข่งใน Red Ocean ทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ
สำคัญมากไหมครับไอ้ unfair advantage
สำคัญที่สุดเลยครับเพราะว่าทุกคนที่บอกกันบอกว่าไอเดียสำคัญมากไอเดียแพงมากแต่จริงๆแล้วไอเดีย is cheap ครับก็คือไอเดียก็คือแค่ไอเดียอยู่ที่ว่าเรา execute มันออกมาทีเนี้ย
ได้ขนาดไหน
ใช่ทีเนี้ย unfair advantage มันจะเป็นตัวที่ช่วยให้เราสามารถสร้างธุรกิจได้อย่างเช่นถ้าสมมติผมบอกว่าเราอยากจะทำแอปเกี่ยวกับการศึกษาแล้วเราเคยเคยเป็นครูมาก่อนสิบปี
อ๋อ
อันเนี้ยเราได้เปรียบคนอื่นเยอะเพราะว่าเราเห็นทั้ง
รู้พื้นฐาน
industry เรารู้ว่าทุกคนที่อยู่ใน industry เนี่ยเป็นยังไงบ้างเราก็จะมี unfair อยู่หรือว่าเราทำแอปอ่ะสมมติแอปหุ้นเนี่ยครับเราก็จะมาดูว่าเอ๊ะทำไมเราถึงทำแอปหุ้นได้อ๋อเราลงทุนมานานใช่
อย่างพี่แม็กก็ เล่นอ๋อเล่นหุ้นมาแล้วดูดูแลลงทุนมาแล้ว
ใช่หรือว่ามีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เขารู้จักคนหรือว่ามี networking ที่แข็งแรงอยู่ในตลาดทุนเนี่ยมันก็จะได้
อืม
ประมาณนั้นครับ
มีตอนนี้มันมีมีตลาดไหนไหมครับที่น่าสนใจที่เฮ้ยเราน่าเข้าไปเล่นว่าตลาดเนี้ยโอเคเติบโตแน่ๆมีไหมครับ
เอ่อถ้าเทรนด์หลักของสตาร์ทอัพเนี่ยมันก็จะแบ่งได้หลายสายนะครับสตาร์ทอัพก็คือแค่เป็นรูปแบบวิธีการทำธุรกิจแบบหนึ่งแต่ว่ามันก็จะซอยย่อยครับเป็นประเภทไหนใช่ตัวอย่างเช่นที่ใหญ่มากๆตอนนี้อย่าง
ในธุรกิจไหน อ่า
education ก็คือการศึกษาเนี่ยคนลงทุนกับการศึกษาเยอะมาก ทุกคนอยากพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
Finance เขาเรียก FinTech
ฟินเทคอ่าอ่าตอนแรกผมงงอยู่
ก็คือ Financial Technology ก็คือเทคโนโลยีที่ทำให้ฟินนะครับ FinTech
อ๋อ
ก็คือ
อ่า
<laughs> เราก็คือทำ vertical ด้านนี้ครับว่าทำให้สมมติการโอนเงินระหว่างกันง่ายขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นระบบยืมตังค์ที่ไม่ต้องไปยืมจากธนาคารยืมกันเองอย่างนี้ได้ไหม
อืมอืม
อะไรเงี้ย FinTech ก็ใหญ่มาก แล้วก็เติบโต
เช่น PayPal PayPal นี่เป็นฟินฟินเทคไหมครับ
เยอะมากก็ถือเป็นใช่เป็น payment อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งคือจริงๆ FinTech มองง่ายเลยก็คือเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราที่ด้านด้านการเงินเนี่ยครับก็ได้หมดเลยเต็มไปหมดเลย แล้วก็ ในสายของเรื่องของ Insurance ก็มีเรื่อง Insurance ก็ถือเป็น FinTech นะครับ แล้วก็ยังมี
Insurance ก็ถือเป็นฟินเทค
มี AdTech สายโฆษณาอะไรเงี้ยก็มีครับสตาร์ทอัพก็ยังแบ่งอีกเยอะมากๆครับผม ทีนี้ที่น่าสนใจที่สุดกลับมาตอบคำถามที่แล้วก็คือทำไมต้องเป็นเรามากกว่าก็คือ unfair ของเราอยู่ที่ industry ไหน แล้วเราอยากจะแก้ไขปัญหาอะไร ส่วนใหญ่ทุกสตาร์ทอัพก็คือเขาจะเกิดมาเพื่อแก้ไขปัญหาบางอย่าง
บางอย่าง
แล้วถ้าแก้ได้เขาก็จะได้ value ตรงนั้นไปครับผม
วันนี้ก็ได้ความรู้เบื้องต้นครับเกี่ยวกับการเป็นสตาร์ทอัพไปจากพี่แม็กซ์นะครับก็เนี่ย ที่เชิญพี่แม็กซ์มาเนี่ยเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราจะมีงานใหญ่นะครับงานใหญ่วันที่วันเสาร์ที่สิบ ตุลาคมนะครับงานชื่อ Five Face นะครับคือเปลี่ยนคุณให้เป็น top five ทำไมต้องเป็น top five เขาบอกว่าคนทั่วไปเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คนส่วนใหญ่ครับจะเป็นผู้ตามส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์นั้นเป็นผู้นำแต่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เป็นผู้สร้างนะครับงานนี้ก็รวมวิทยากรได้ข่าวว่าร่วมกับ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ กว่าคนเลยก็ไปพบกับผมกับพี่แม็กได้นะครับที่งาน Five Face นะครับใครอยากทราบรายละเอียดก็ไปดูใน ไฟเฟสไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ Injection Time ก็หมดเวลาแล้วขอบคุณครับ
ฟังแบบนี้แล้วนะคะ ใครอยากเจอตัวจริงแน่ของวิทยากรของเรารวมถึงพี่หมอกิมที่มาเล่าภาพให้เราฟังไปเมื่อกี้เนี่ยก็ในงาน
อืม
Five Face อ่า
Five Face เจอกันได้นะครับ ย้ำอีกทีวันที่ สิบ ตุลา สิบ เดือน สิบ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับครบรอบ สิบ ปีของ Tomorrow Group ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะอยากจะติดตามเส้นทางในการสร้างแรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับเรื่องของการทำธุรกิจของคุณ หรือว่าการลงทุนแบบข้อมูลเจาะลึกจากผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนแล้วแล้วก็ Insight Inspire ยังมีเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ติดตามกันทุกสัปดาห์
ถูกต้องนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ช่วงเวลา สามทุ่มถึง สี่ทุ่มนะครับ ทุกวันอังคารทางช่อง Money Channel นั่นเอง
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ทั้งพี่เป๊กทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ